สวัสดีครับผมเพื่อนๆตั้มพระราม2นะครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้มีโอกาสดีๆครับผม ได้นำเหรียญนะครับหลวงพ่อไปนะครับผมจอบ2นะครับผมวัดกำแพงพระราม2นะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ห่างหายไปนานเลยนะครับไม่ได้เอาพระแท้พระสวยๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยนะครับผม วันนี้โอกาสดีมากครับเพื่อนๆวันนี้ก็ มีเวลาว่าง ก่อนที่ลูกค้าจะมานะครับพอดีนัดลูกค้าไว้ คือหลักผมนะครับทำเกี่ยวกับธุรกิจอะไหล่แต่งรถนะครับผม พระที่ผมมีหรือพระที่ผมเช่าหามานะครับเพื่อนๆก็จะเป็นพระที่ ผมซื้อมา จากเซียนพระนะครับผมหรือประมูลมาบ้างนะครับผม ผมก็จะเลือก เช่าหากับเซียนพระที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อนะครับ และเป็นสายตรงของ พระรุ่นนั้นๆนะครับผม ก็รับประกันแท้ทุกองค์แน่นอนครับผม เรา เช่า เราเช่า หาบูชากับเขานะครับผม ขออนุญาตครับ เราเช่าหาบูชากับเขานะครับเราก็สอบถามเขาได้ครับผมว่า แท้ดูแบบไหนตำหนิดูที่ไหนนะครับผม แบบนี้นะครับเป็นจอบ2ใช่ไหมครับจะมีอยู่5โค้ดครับเพื่อนๆโค้ดจะอยู่ใต้ฐานองค์หลวงพ่อตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ โค้ดจะตอกเป็นเลข2นะครับผม เลข2ตัวไทยนะครับผมนี่ครับผม3องค์นี้จะเป็นโค้ดหางกระรอกนะครับ โค้ดหางกระรอกนิยมที่สุดเลยครับตอนนี้ครับ แล้วผมก็จะเก็บอีกโค้ดหนึ่งเป็นพวกโค้ด5ดาวพวกนี้ก็น่าเก็บครับ โค้ดจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันหมดเลยนะครับ นี่ครับตรงใต้ฐานนะครับ นี่ฮะกล้องชัดมากเห็นเลข2แบบชัดเจนเลยนะครับ เลข2ต้องตอกเต็มตอกชัดเจนแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ มีจุดด้วยนะครับเพื่อนๆ จอบ2จะสร้างขึ้นมาปี 2534 นะครับเพื่อนๆ งานดีพิธีใหญ่ครับผมก็ถ้าเราเก็บจอบ1ไม่ไหวใช่ไหมครับผม ก็มาเก็บจอบ2ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเป็นเหรียญหลักๆของสายวัดกำแพงเขาเลยนะครับเพื่อนๆ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหล่อนะครับผม เหรียญหล่อพวกนี้ก็ จะมีจุดจะมีตำหนิจะมีสีสันไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นสไตล์เหรียญหล่ออยู่แล้วนะครับผม เนี่ยนะครับผมอย่างเช่น2องค์นี้นะครับผม บล็อกก็จะเหมือนกันนะครับแต่ว่า อย่างเช่นการหล่อเนี่ยครับเนื้อเกินเนื้อ ไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นธรรมชาติของเหรียญหล่อนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้นำเหรียญทั้ง3เหรียญนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันสนใจแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับผม หรือจะแอดไลน์มาคุยกัน หรือทักแชทในเพจตั้มพระราม2มาได้เลยนะครับผม ยินดีแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับผม อยากชมพระแท้ รุ่นไหนๆก็โพสต์ได้นะครับผมเพื่อนๆผมมีพระรุ่นไหนแท้ๆสวยๆก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ฝากเพจ TikTok และก็ YouTube นะครับตั้มพระราม2ไว้ด้วยนะครับ จะหาพระแท้ๆพระสวยๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ